สวัสดีนะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผม ถ้าผมอัดคลิปในวันนี้เนี่ยแสดงว่า แฮนแทนวันนี้ skin เข้าแล้วนะครับผม วันนี้เดี๋ยวเราขอเข้าไปดูหน้าตา skin กันสักหน่อยจริงๆเนี่ยคลิปที่จะอัพไปในวันนี้น่าจะได้เห็นกันละ แต่อย่างน้อยๆแบบเข้าไปดูแบบอัดคลิปเก็บไว้เป็นภาพทรงจำสักนิดนึงนะ ว่าครั้งหนึ่งเราก็มีความภาคภูมิใจเป็นความสุขเล็กๆของเรา เป็นเล็กที่มีความสุขมากกอไก่ล้านตัว อันนี้เรื่องจริงนี่ฮะ ณ ตอนนี้นะครับผม ถ้าเราเข้ามาที่ store นะครับ ในช่วงนี้นี่เลยครับผม ก็จะมี skin ของผมนะฮะ ขึ้นอยู่ที่หน้า shop แล้ว ปกติเนี่ย เวลาเราเข้า shop เนี่ย เราเข้ามาเพื่อซื้อของช้อปปิ้ง skin สวยๆของคนอื่น แต่วันนี้ของเรามาถึงแล้ว นั่นไงฮะ ก็ก่อนอื่นเลยขอขอบคุณเลยนะครับ กระแสตอบรับจากเพื่อนๆทุกคนที่แบบโอ้โห ถ่ายรูปมาโชว์กันในแฟนเพจผม ตั้งแต่ skin วางขาย ตั้งแต่วันแรกเลยจนถึงวันนี้ขอบคุณมากๆจริงๆครับ ผมดีใจแล้วก็ปลาบปลื้มมากๆ คือโคตรมีความสุขเลยครับ เป็นหนึ่งใน moment ที่ผมแบบโคตร happy เลยนะแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูหน้าตา skin กันสำหรับใครที่ยังไม่รู้และยังไม่เห็นนะครับ ถ้าเพื่อนๆเนี่ยซื้อแบบแพ็คนะครับ ราคาจะถูกกว่าเยอะมากนะครับ คือถ้าเราซื้อเป็นชิ้นเนี่ยมันจะแพงกว่าค่อนข้างเยอะเลย ถ้าเราซื้อครบเซตมันก็จะแถมสเปรย์ครับผม Ezqelusia ร่างทองให้ด้วย เพราะยังไงเนี่ยผมอยากแนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยซื้อแบบแพ็คน่าจะคุ้มกว่า เพราะอย่างเช่นนะเราซื้อ SCAR เนี่ยเดี๋ยวผมให้ดู เราจะออกไปดูที่หน้า shop กัน SCAR เนี่ยก็บอกละ 990 G coin ซึ่งเสื้อเนี่ย500 ถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นกางเกงก็ 500 รวมไปเท่าไหร่ครับผมก็คือ 1,990 แต่ถ้าเราซื้อแบบแพ็คเนี่ยก็แน่นอนครับถูกกว่าเยอะมากครับผม ซึ่งถ้าตีเป็นเงินอย่างที่บอกครับประมาณ 450 บาท แล้วก็ได้สเปรย์เป็นของแถมด้วย ถ้าเราซื้อเป็นชิ้นแยกเนี่ยไม่ได้สเปรย์นะครับผม ถ้าจะได้สเปรย์เงื่อนไขนะครับก็คือต้องซื้อเป็นแพ็คกันประมาณนั้นเลยครับผม เป็นไงฮะ skin ผม จริงๆก็ไม่คิดว่าจะมีวันนี้เนาะเราเล่น PUBG มาประมาณเกือบ5 ปีแล้ว ก็ต้องยอมรับครับว่ามันเป็นหนึ่ง moment ที่ดีมากๆของผม ตอนแรกเนี่ยพอคิดในใจตอนแรกเนี่ยก็ไม่คิดว่ามันจะสวยแบบนี้นะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมตอนแรกเนี่ยผมรู้สึกว่าเราทำออกมาแล้วเนี่ยมันน่าจะไม่ได้สวยขนาดนั้น แบบลายอาจจะดูเละๆแต่กลับกันมันตรงกันข้ามเลยพอเข้ามาอยู่ในเกมสำหรับผมคือมันค่อนข้างลงตัวมาก ก็เพื่อนๆคิดเห็นกันยังไงก็คอมเมนต์กันได้นะครับบอกกันได้นะครับและนี่ฮะก็คือเจ้า skin ปืน SCAR ของเรานะฮะก็รายละเอียดเลยเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้มีคำ EZQ มีโลโก้ผมแล้วก็มีไดโนกรีนซึ่งไดโนเนี่ยทุกคนรู้อยู่แล้วว่ามันมาจากเสื้อ 19 OCT ของผมแล้วก็มีชื่อของผม Ezqelusia นั่นแหละฮะแล้วก็ส่วนในเรื่องของเสื้อเนี่ยผมพยายามอ้างอิงเนี่ยให้มันออกมาเป็นแบบในชีวิตจริงมากที่สุดคือเสื้อ overprint เนี่ยผมเป็นคนที่ชอบใส่มากๆในชีวิตจริงและนี่ครับก็คือดีไซน์ออกมาเฮ้ยทำยังไงวะให้มันดูแบบดูเท่แล้วมันก็ดูเป็นเรามากที่สุดก็ได้การดีไซน์แบบนี้มาจากทาง PUBG แล้วก็น้องอิมเอมแล้วก็ผมแล้วก็ทีมงานน้องที่เป็นคนวาดภาพนี้ขึ้นมาก็ต้องขอบคุณมากๆครับแล้วก็สุดท้ายนี้ฮะต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนไม่งั้นมันจะไม่มีทางที่จะเกิดสิ่งนี้ขึ้นเลยถ้าไม่มีเพื่อนๆคอย support นะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะครับเราต้องร่วมกันสนับสนุนเพื่อไปต่อยอดกับคนที่3นะครับนี่ฮะข้างหลังก็จะเป็นโลโก้ของผมมีคำว่ากรีนก็คือเป็นชื่อเล่นของผมแล้วก็มีลายเป็นลายไฟนะฮะตรงกลางก็จะมีจิ้งเหลนอยู่อ๋อไม่ใช่ไดโนเสาร์นะครับตรงกลาง ส่วนกางเกงเนี่ยก็ตามที่เราเห็นเลยก็จะมีคำของผมอยู่มี19 OCT แล้วก็มีชื่อของผมซึ่งก็นะฮะกางเกงก็ส่วนใหญ่ในชีวิตจริงผมก็ใส่เป็นกางเกงยีนซะบ่อยแต่ที่ผมมาวันนี้นะจริงๆแล้วเนี่ยวันนี้ผมจะมาสอนเพื่อนๆนะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้วิธีการซื้อวันนี้ผมจะมาสอนครับว่ามันซื้อยังไงก็คือเพื่อนๆเนี่ยสมมติเราอยู่ที่หน้าล็อบบี้อย่างนี้ใช่ไหมครับเรากดเข้ามาที่ store อ่ะขึ้นมาแล้วเราก็กดเข้าไปที่เสื้อผมเลยแล้วกดถ้าใครไม่มี G-Coin มันก็จะมีบอกว่าคุณขาดเท่าไหร่คุณกด add G-Coin ครับหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะบอกว่าอ่ะเราต้องเติมเท่านี้เท่านี้เท่านี้นะเรากด confirm หลังที่เรากด confirm นะครับผมเราก็แค่กดเพิ่มเงินตรงนี้ก็คือเรียกว่ามันสามารถจ่ายได้หลายขั้นตอนมากๆนะครับเราสามารถจ่ายผ่านบัตร True Money Wallet บัตร True Money หรือจะเป็นบัตรเครดิตหรือเดบิตก็สามารถจ่ายได้หรือเช่นช่องทาง PayPal อะไรเงี้ยก็แล้วแต่คนจะสะดวกกันนะครับผมเราก็แค่กดเพิ่มเงินแล้วกดเพิ่มเงินนะครับผมหลังจากที่เรากดเพิ่มเงินเสร็จปุ๊บมาหน้าเนี่ยมาหน้านี้ใช่ไหมครับพอมาหน้านี้ปุ๊บเพื่อนๆก็กรอกข้อมูลของตัวเองใส่เข้าไปเพื่อที่จะทำการจ่ายเงินได้นะครับผมซึ่งมันง่ายมากๆครับแล้วเราก็กดยอมรับกดสั่งซื้อเพียงเท่านี้ครับเพื่อนๆก็สามารถเติมเงินในเกมได้เสร็จเรียบร้อยและหลังจากนั้นครับไม่ยากอะไรครับผม อ่ะ ว่าแล้วผมเสียเงินเองเลยแล้วกันอ่ะและนี่ครับหลังจากที่เราเติมเงินเสร็จนะครับผมมันก็จะ add G-Coin นี้เข้ามา และเราก็เพียงแค่กด confirm ครับหลังจากนั้นเพื่อนๆก็จะมี skin EZQ นี้อยู่ในคลังครับผมนั่นนะฮะสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ยังไงสำหรับวันนี้หวังว่าตรงนี้จะเป็นข้อมูลให้กับเพื่อนๆได้มีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับการเติมตังค์นะครับเพราะผมเชื่อว่าบางคนก็ไม่รู้นะฝากสนับสนุน skin คนไทยด้วยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยเพื่อนๆก็ไม่ต้องคิดว่า support ผมก็ได้ใช้คำว่า support คนไทยดีกว่าครับเพราะที่ผ่านมาเนี่ยอย่างบอยเนี่ยคือสตรีมเมอร์คนแรกอย่างในไทยเราเนี่ยมีมาทั้งหมดทั้งกล้าเอชและก็บอยซึ่ง2คนนั้นได้จากการแข่งขันแต่ถ้านับว่า PUBG เนี่ยให้โควต้ามาสำหรับ skin ของสตรีมเมอร์เลยเนี่ยมีแค่ของบอยคนเดียวเพราะฉะนั้นแล้วผมคือบุคคลที่2ที่ถูกต่อยอดมาเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเราคือคนที่2ใช่ไหมครับผมก็อยากเป็นกระบอกเสียงเพื่อให้ส่งต่อไปสู่สตรีมเมอร์คนที่3นะครับยังไงร่วมสนับสนุนคนไทยกันนะครับผมสำหรับวันนี้ไปแล้วครับผมสวัสดีครับฝาก support กันด้วยนะครับขอบคุณทุกคนมากเลย เอาไหม โอ้โห ไม่ใช่สกาทำไม่ได้นะเนี่ยบอกเลยเดิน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  ไหน กูเปลี่ยนใจกูเปลี่ยนใจแล้ว จบ ไม่ใช่สกาทำไม่ได้นะเนี่ยบอกเลย
PUBG Battlegrounds เข้าเล่นได้ฟรีแล้ววันนี้ทั้ง PC และคอนโซล